ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່คนเด้อ สบายดีป้าลุง สบายดียามสวยๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กับบรรยากาศครึ้มๆ มีลมอีกแล้วมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่มื้อวานก็มามื้อแรก มื้อนี้ก็มื้อที่ 2 ยังบ่แล้วอยู่ เกี่ยวข้าวก็ได้ มาก็บ่ได้นอนดอก เมือนอนเฮือนเฮาคือเก่าเนาะ และมื้อวานนี้ได้ไฮ่หนึ่ง ไฮ่ใหญ่นี่ ทางนั้นก็เกี่ยวอยู่
เกี่ยวข้าวคือเก่า บ่แล้ว
บ่ได้ยินดอกเสียงข่อย
ฮะ
เสียงส่ำเจ้าน่ะ
บ่แล้ว
ยินดอกเว้าข่อย เสียงลมมันส่งลงใต้เบิดแล้วเนาะ หลายคนแน่เด้อมื้อนี้
แล้วบ่แล้วดอก อีกสัก 2-3 มื้ออยู่แหละ เพื่อกู้ เพื่อมัด เกี่ยวมื้อนี้ก็บ่แล้ว อีกมื้ออื่น มื้ออื่นก็บ่แล้ว เฮ้ย บ่มาละเมื่อย
เมื่อยแล้ว
ทางไกล บ่ได้อยู่กับหม่อง เที่ยวไปเที่ยวมา ลำบากค่ะ
ลำบากก็บ่เที่ยวเฮ้ย อยู่กับหม่องโลด ค่อยสิเที่ยว หกคน หกคน เจ็ดคนมื้อนี้ จ้างพี่น้อง
เอาบ่ละตั๊กแตนใหญ่
ข้างบ้านเพิ่นมาซ่อยอยู่สามคน มาซ่อยสามคน ทีแรกว่าจะได้จักสี่ห้าคนนี่แหละ พอจะมันแล้วไปนำเนาะ
ได้สี่คนห้าคน และสามคน
ไคแต่มันบ่แดดพี่น้องเอ้ย
ฝนลงปรอยๆ ได้ดอน แต่เช้ามานะ
ถ้ามันแดดนะพอแฮง เฮาก็บ่สู้คือกันนี่แหละแดด ข้าวก็ปานข้าวหว่าน นกอีหยังอะ นกแอ่น นกนางแอ่น
ตั๊กแตนหลายค่ะ
เกี่ยวข้าววันที่ 2 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้าเบิ่งมาชมกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ ผู้ใดผู้ทางลุ่มผู้แฮงไฮ่ใหญ่ ไฮ่แต่ลุ่มนี่ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามไฮ่ สี่ไฮ่ สี่ไฮ่เป็นไฮ่เดียวไฮ่ลุ่ม ลมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่เช้ามานี่ก็แล้วอัน จักไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ สามไฮ่เคิ่ง สามไฮ่เคิ่ง เหลือไฮ่หนึ่งบัดนี้ เหลือไฮ่ใหญ่ แต่ว่านาท่งนั่นน่ะเหลือสองไฮ่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิทันได้แล้วเบิดเด้ เหลือสองไฮ่พุ้น ท่งนั่นน่ะ ท่งอยู่เถียงน่ะเนาะ ส่วนว่าตัวนี้เหลือไฮ่หนึ่งบัดนี้ ไฮ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ไฮ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ไส บ่แล้วดอก เออ มันสิลงนี่แหละ เบิ่งดีกว่าพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาน่ะ ปลือปลือ ส่ำกับเดิ่นนั่นฟุตบอลไฮ่หนึ่ง ส่ำกับเดิ่นฟุตบอลเดิ่นหนึ่งเลยได้นี่ ไฮ่นานี่ โพดโพ บ่แล้วดอกมื้อนี้เฮาว่า ผู้ส่งข้าวเพลก็ยังบ่เห็นมาอยู่
เขาจ้างนะแปดคนพู้นแหละ เขาว่าจังสิแล้วมื้อนี้นะ
เที่ยงแล้วยังบ่มาอยู่ ผู้ส่งข้าวก็ดี แม่จังหันวันเพล
บ่าวลอนกับแม่อ่านผิด ห้าคนแล้วว่าซั่น
ห้าคน
ห้าก็บ่แล้วดอก
อ้าว ห้วย บ่แล้วก็เหลือหน่อยหนึ่งพู้นแล้ว ห้าคน เฮาก็สี่เลย
ข้อยลืม ที่จริงนะ ถ้าเอามาหลายๆ เอามาหลายๆ เลยก็แล้วถุง
ห้าสี่เป็นเก้าเลย
ไปพุ้น แล้วก็แล้วมื้อเดียวนี่ เออนะ โอ้ นี่ก็ไปเกี่ยวพุ้น
โอ้โห นาปรืดปรือ มองหมากแตงกับบ่ปาน
แต่หน่อยแล้วเจ้า ต่อไปเราจะเอาสองสามไฮ่พอแล้ว
ปีหน้านี่ยันละหว่านอยู่
เจ้าเลยบ่
หยอด หยอดก็บ่ดีบ่ ถ้าว่าหยอดมันคือเป็นแถวไปคักแต่ข้างนอกคือเฮาดำ โอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เอาไว้ลงตอนบ่ายเนาะ เฮาสิเก็บไว้ลงตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ สิไว้ถ่ายรวมๆ กันตอนบ่าย <coughs> เกี่ยวข้าววันพายุ พี่ช้างของพายุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เข้า พายุเข้าลาวอีกบ่มื้อนี้ หรือว่าจั่งใด ฝนตกนี่ ฝนรินเฉยเลยไหม แต่พายุพี่ช้างเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ พายุโคนี่บ่หรือโทนี่ จั่งใดก็บ่ฮู้ จักพายุพี่ช้าง ปานว่า ยามฝนนะโลด แถมเกี่ยวข้าวอย่างน้ำ โอ้ย น้ำ เบิ่งเอาน้ำ น้ำ ใครแต่ว่าใส่รองเท้าบูท
โอ้ย ยังบ่ได้ใส่
เอาเลยบ่ย่าน เฮาใส่บูทมา ใส่จอร์จ W บูทมา เลยไม่กลัว ยังไม่จบ ต่อท่านผู้ชม ต่อ ต่อตั้งแต่ตอนเช้ายันตอน
เย็น
เย็น คือเก่าแล้วยังบ่ไปบ่มาอยู่ ไฮ่มันไฮ่ใหญ่เนาะ ก็คืออย่างเฮาเว้าแหละ ปานว่าสนามกีฬาหยังวะ แห่งหนึ่ง ไฮ่นี่นะ โพดโพดีเนาะพี่น้อง โพดโพหมากโมหมากแตง
เบิ่งมันสิได้จักสอบ
คือเก่าแล้วรวมกัน ตั้งกล้องไว้ก่อน เสียงดังเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ลมสิตกพี่น้องเอ้ย เปิดอยู่บ่ ระวังกล้องไห้เด้ ในโทรศัพท์ไห้เด้ ปล่อยให้ตากฝนหลาย
ไว้ไห้ไว้โลดนะ
ว่าไห้หลายบ่มีเงินซื้อเด้อเฮ้ย เครื่องนั่นก็สิ ตัดวับๆ ย่างยากพี่น้องเอ้ย น้ำหลาย เฮาบ่ได้ใส่เกิบ รองเท้าบูทนั่นแหละ ลืม บ่อยากเข้าเงาอีก มันใส่
มา
มา บ่ค่อยได้ใส่ มันก็เลยลืม ใส่ดูเด้อ วางก่อนเข้ากันเนี่ย น้ำมันหลาย อย่าไปลงใส่น้ำ อย่ามันลงไปแช่น้ำนะ
ก็ต้องวางก่อนไง แล้วฮุบเอา ฮุบเอามา
บ่อนนี้นะมันเป็นหนอง มันเลยงาม ถ้าได้งามเบิดนี่ก็ห่วย คันสิเอาแล้วเขา ไม่ได้มีแต่หญ้า ดำก็ดำก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย ที่นี่ดำใส่กับฝนบ่ตก ฝนบ่ตกแล้วหญ้าขึ้น มันแห้ง ก็เลยทำให้มันบ่งาม แม่นดำใส่ฝนตกใส่ ขังน้ำใส่เลยนะงาม มีฝนปะ ไป เอาทำนี่เลย นี่เนาะ ได้ดีเลย
เดี๋ยว 50
ก็ต้องขัดตรงนี้นะเนาะบัดนี้ เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ม่วนๆ เนาะ นกแอ่นก็บินไปบินมาอยู่ไหม นก พอฝนสิตกมันจังบิน แม่นบ่ละนกแอ่นแล้ววะ เจ้าเอ้ย นี่ก็ บ่แม่นค้างคาวนะบ่ อันนี้มันงามหลาย มันเลยตาย
แปดคน
เจ้าของนา ห้าคน คนมาซอยสาม
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอจบคลิปไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝนก็ตกลงมาบ่ได้ขาดสาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง อากาศก็เย็น ทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งลม ครบสูตรเลยเนาะ นกอันนี้ก็หลายคัก บินเสิด นกนางแอ่นพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ก็มันใหญ่ เฮาว่าสิได้อยู่ประมาณ 50 สอบพู้นแหละ เว้าเผื่อไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิสอบหยังดอก 50 สอบก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัลนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยไปแล้ว สำบายดี สำบายดี